สวัสดีเพื่อนที่น่ารักของผมทุกๆคนนะครับกลับมาพบกับผมแบงค์กับช่อง Bankza Channel เลยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวน้ำหอมที่ได้รับคำชมของผมนะครับผมซึ่งที่วางอยู่ตอนนี้มีอยู่ 6 ตัวนะครับผมคือการที่เราใช้น้ำหอมแล้วมีใครมาชมว่าแบบเฮ้ยกลิ่นหอมจังมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเราฉีดไปมีคนสนใจมีคนชอบนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็พูดจริงๆเนาะ60 กว่า EP แล้วแต่ว่าก็ยังมีคนแบบ ติดตามยังไม่ถึง500คนเลยด้วยซ้ำจริงเป้าหมายผมอะผมอยากจะสิ้นปีนี้ผมอยากจะมีคนติดตามสัก 1,000 คนนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเป้าหมายในชีวิตเนาะเป็นเป้าหมายระยะสั้นของผมผมก็อยากจะทำให้ได้ตามที่ผมหวังนะครับแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ไม่ถึง 1,000 คนภายในสิ้นปีนี้ผมก็รู้สึกว่า เราก็เต็มที่แล้วผมรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราทำไปที่สุดแล้วอะแล้วมันประสบความสำเร็จมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จก็คือ เราได้ทำเต็มที่สุดความสามารถของเรานะครับโอเค อ่ะเข้าเรื่องไม่ต้องดราม่านะครับผมน้ำหอมตัวแรกที่ผมได้รับคำชมก็คือตัวนี้ครับปิ้ง Britney Spears Midnight Fantasy นะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าน้ำหอมตัวนี้เก่ามาก กลิ่นจะมีความแบบเบอร์รี่มีความเบอร์รี่มาทั้งสวนมีความพลัมความหวานมีความหอมมีความแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นมวลแต่เป็นมวลที่ใสครับหลายคนบอกว่ามันคล้ายๆกับลูกอมซูกัสสีม่วงถามว่ามันคล้ายขนาดไหมผมว่าก็ใกล้ๆนะแต่ว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับเป็นกลิ่นที่หอมมากกลิ่นนี้ผมโดนชมโดยเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยแกกลิ่นตัวหอมจังนะครับก็เลยเป็นกลิ่นที่ผมใช้เป็นกลิ่น signature ของผมช่วงหนึ่งช่วงแบบวัยมัธยมปลายแล้วก็วัยมหาลัยครับโอเค ตัวต่อไปนะครับคือตัวนี้ครับ คือมันจะเป็นน้ำหอมบริตนี่เยอะหน่อยนะเพราะผมเป็นแฟนคลับเขาแล้วก็แบบมีน้ำหอมนางเยอะไงครับตัวนี้คือ Britney Spears Circus Fantasy นะครับปีนี้ถ้าจำไม่ผิดออกมาในปี 2009 นะครับออกมากับอัลบั้ม Circus ของ Britney นะแล้วก็เป็นน้ำหอมที่ ผมมาซื้ออีกทีหนึ่งไม่ได้ซื้อตรงกับปีที่เขาออกหรอกหลังจากนั้นนะครับแล้วก็ใช้น้ำหอมตัวนี้ในช่วงที่ทำงานที่ทำงานแรกของผมนะครับที่จังหวัดมหาสารคามแล้ววันนั้นเป็นวันที่ มีการออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยเป็นตอนเช้าๆก็เลยฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปประมาณแบบ6สเปรย์ได้เพราะว่าเป็นคนที่ชินกลิ่นแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบไม่เวียนหัวครับ กลิ่นมันจะมีความแบบ หวานหวานใสๆ แล้วก็มีความเหมือนกับชามะนาวอันนี้ผมพูดจริงๆเลยมันมีกลิ่นคล้ายๆชามะนาวมากๆนะครับผมถ้าแบบมีใครมาขอคำจำกัดความผมจะบอกว่าเนี่ยชามะนาวนะครับ วันนั้นนะผมฉีดไปแล้วก็ใส่เสื้อปกติไปใส่เสื้อทำงานนี่แหละแล้วน้องที่เดินด้วยกันก็บอกว่า หอมอีหยังอ่ะ หอมอีหยังอ่ะอย่างเงี้ย <laughs> เขาเป็นคนอีสานซึ่งผมก็คนอีสานนั่นแหละแล้วผมก็แบบว่าหอมอะไรเขาเลยว่า หอมอีหยังอ่ะตัวหอมหยังเขาก็เลยว่า เนี่ย เจ้าตัวหอมเจ้าใส่น้ำหอมหยังหอมแท้อะไรเงี้ยผมก็อ๋อใช้น้ำหอม Circus Fantasy ของ Britney แล้วก็เอาไปให้เขาดมแล้วก็เหมือนกับจะแบ่งให้เขาใช้ด้วยนะครับเพราะว่าแบบเขาชอบมากแล้วเขาก็แบบบอกทั้งวันว่า เจ้าเป็นผู้ชายตัวหอมก็คือคุณเป็นผู้ชายตัวหอมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออ performance มันก็ค่อนข้างดีนะถ้ามีคนชมเราถึงขนาดนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ดีใช้ง่ายแล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความใช้ง่ายกลิ่นใสๆกลิ่นมีความกังวานตัวนี้ตอบโจทย์ครับโอเคตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ได้คำชมมานานมากๆแล้วเหมือนกันคือน้ำหอมตัวนี้ครับเป็นน้ำหอมที่ผมฉีด ช่วงหนึ่งแล้วก็ฉีดช่วงที่ไป เรียนพิเศษครับคือบ้านผมเนี่ย ต้องบอกก่อนผมเป็นคนที่แบบว่าเรียนหนังสือพอไปได้นะแล้วก็ยิ่งวิชาคณิตศาสตร์คือแบบปึกเลยอะ <laughs> คือวิชาคณิตศาสตร์คือโง่เลยแล้วก็ แม่ก็ จ้างอาจารย์สอนพิเศษซึ่งเป็นอาจารย์ที่สนิทมากรักมากสวัสดีครับอาจารย์ฝนแล้วก็แบบว่า อาจารย์ก็แบบว่ามาที่บ้านประจำซึ่งผมก็จะฉีดน้ำหอมในบางทีแล้ววันนั้นผมก็ฉีดกลิ่นนี้ไป แล้วอาจารย์ก็มีความถามว่าอุ้ยน้ำหอมหอมจังเลยน้ำหอมของใครอะไรเงี้ยผมก็เลยอ๋อของ Britney Spears ครับกลิ่น Fantasy in Bloom แล้วก็เอาน้ำหอมให้อาจารย์ดูซึ่งอาจารย์ก็ชอบมากนะครับผมอาจารย์บอกว่าดมแล้วอาจารย์นึกไปถึงน้ำหอมCoco Mademoiselle นะครับซึ่งถามว่ามันเหมือนกันไหมมันไม่ได้เหมือนกันหรอกแต่สิ่งที่ทำให้อาจารย์นึกถึงก็คือมันมีความเป็นมวลเหมือนกันนะครับคือ Coco Mademoiselle เนี่ยเขาจะมีความเป็นมวลของกลิ่นที่แบบชัดเจนอ่ะเป็นกลิ่นที่แบบต้องได้กลิ่นต้องแบบดึงดูดสุดๆนะครับแล้วก็กลิ่นนี้ก็จะเหมือนกันก็คือมีความแบบ มีกลิ่นที่แบบไม่ได้สว่างขนาดนั้นอ่ะแต่ก็เป็นกลิ่นที่มีความใสงงไหมครับ แล้วก็มีความแบบดึงดูดนะครับก็เลยทำให้อาจารย์ผมชอบกลิ่นนี้นะครับโอเคแล้วก็โดนชื่นชมมาโอเคตัวต่อไปนะครับที่รับความชื่นชมแบบ ชื่นชมจนตกใจก็คือตัวนี้ครับ Yves Saint Laurent YEDP นะครับ ตัวนี้จำแรกก็วันแรกที่ผมได้มาผมฉีดตอนประมาณช่วงเช้าๆนะครับผมแล้วก็ฉีดช่วงเช้าประมาณ4สเปรย์เลยนะตรงอกตรงไหล่แล้วก็บริเวณคอแล้วก็ด้านหลังของผมนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมฉีดแล้วก็ไปออกกำลังกายพอผมออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมครับน้องที่ทำงานก็นัดผมให้ไปเจอที่ตลาดอย่างเงี้ยผมก็ขับรถมอไซค์ไปคือตอนนั้นออกกำลังกายมันก็มีเหงื่ออยู่แล้วใช่ไหมแล้วน้องอ่ะได้กลิ่นตัวนี้จากตัวผมแล้วน้องก็บอกเฮ้ยหอมหอมจังเลยพี่ใช้น้ำหอมอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน้องผู้หญิงถึงกับแบบ ขับมอไซค์ใช่ไหมถึงกับเอาหน้ามาซบที่เสื้อที่ด้านหลังอ่ะที่ดูแล้วกันแล้วเขาก็บอกว่าหอมมากใช้กลิ่นอะไรเนี่ย ลงจากรถแล้วอ่ะพี่ส่งไลน์มาให้หนูด้วยนะว่าชื่อน้ำหอมอะไรหนูจะไปซื้อตามอ่ะนะครับก็เลยบอกเขาว่าเออเนี่ย Yves Saint Laurent Y EDP นะเป็นตัวดังเป็นตัวที่เป็นกระแสอยู่ในแบบโลกโซเชียลตอนนี้นะครับก็เลยเนี่ยครับคำชมตัวนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงทั้งผมแบบใส่ไปทำงานเองคนที่แบบว่าเป็นลูกค้าก็เคยชมว่าเอ้ยน้ำหอมคุณหอมจังเลยผมว่ากลิ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่าซื้อเถอะนะครับโอเคอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำหอมประจำออฟฟิศของผมที่ผมโดนชื่นชมซึ่งถ้าผมยกขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะว่าอีกแล้วเหรอวะอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ Versace Pour Homme ครับตัวนี้ผมได้คำชื่นชมจากหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นแบบ น้องที่ทำงาน น้องที่บ้านหรือคนที่รู้จักกันนะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นใสจังกลิ่นตัวคุณหอมดูมีความสะอาดดูเป็นผู้ชายแบบเรียบร้อยนะครับกลิ่นนี้จะคุณจะรู้สึกมีความแบบมีความเรียบร้อยมีความ น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ friendly นะครับเป็นผู้ชายที่ออกในลุคแบบใส่เสื้อสีขาวหรือไม่ก็แบบใส่เสื้อโทนสะอาดนะครับกลิ่นเนี้ยผมโดนชื่นชมมาเยอะมากอะไม่ว่าจะแบบว่ากลิ่นหอมจังกลิ่นคุณสะอาดจังกลิ่นคุณสดชื่นจังหรือใส่ไปยิมก็ยังมีคนเดินมาถามว่าใช้น้ำหอมอะไรหอมมากเดินมาดมเลยนะครับตัวนี้สำหรับ Versace Pour Homme ผมก็เลยไม่อายอ่ะที่จะแบบว่าอวยตัวนี้บ่อยๆแล้วก็บอกให้ทุกคนได้รู้ว่ามันดีนะครับเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับโอเคแล้วตัวสุดท้ายที่ผมโดนชื่นชมแล้วผมก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ป้ายยาน้องชายได้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้ครับ น้องหมี Moschino Toy 2 นะครับตัวนี้กลิ่นมันจะมีความแบบ แอปเปิลครับเป็นแอปเปิลขนมเป็นแอปเปิลเยลลี่อ่ะ แล้วก็ ตีมากับความแบบละมุนละมุนเป็นความหวานหวานหอมๆมีความ floral แต่เป็นความ floral ที่ไม่โหลนะครับคือแบบเป็นกลิ่นที่แบบ ไม่ค่อยจะเหมือนใครนะครับเป็นกลิ่นมีความกลิ่นนี้มีความเหมือนคนอาบน้ำใหม่นะครับผม คือผมฉีดไปทำงานอ่ะแล้วน้องที่ทำงานก็บอกว่า พี่หอมจังกลิ่นตัวพี่เหมือนคนอาบน้ำใหม่เลยอ่ะหนูอยากจะซื้อมาใช้ตามบ้างแล้วผมก็เคยเอาตัวเนี้ยไปให้ ลูกค้าที่ทำงานนะครับดมนะครับก็คือแบบคุยกันเรื่องน้ำหอมเนี่ยแล้วก็บอกว่าผมมีน้ำหอมตัวนึงที่แบบว่าเคยเห็นไหมขวดเป็นรูปหมีน่ารักน่ารักครับคุณน่าจะชอบเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักนะแล้วก็บอกว่าหนูเคยเห็นค่ะแต่ว่าไม่เคยดมผมก็เลยแบบว่าอ่ะเนี่ยเอาไปเขาดมแล้วเขาก็แบบ ซื้อเลยก็คือ <laughs> วันนั้นเขาก็บอกว่า ไลน์มาแล้วบอกว่าพี่คะหนูแบบไปซื้อตามเลยหนูชอบมากครับซึ่งแบบว่าผมก็รู้สึกดีแล้วตัวนี้นะครับผมเคยฉีดไปที่บ้านแล้วน้องชายผมอ่ะมันได้กลิ่นแล้วก็แบบว่าหอมชอบกลิ่นดูสะอาดกลิ่นมันอาบน้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับน้องผมก็เลย ไปซื้อตามจริงๆไม่ใช่น้องผมไปซื้อตามหรอกพอถึงวันแบบวันปีใหม่ผมก็เลยซื้อตัวนี้ให้น้องเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับซึ่งน้องก็ใช้จนทุกวันนี้แล้วก็น้องแบบว่าก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็น่าจะต้องซื้อเขาใหม่อีกถ้ามันหมดนะครับโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็ใครมีน้ำหอมที่โดนชื่นชมสามารถบอกกันได้นะครับแล้วก็บอกเหตุผลก็ได้ผมอยากรู้ผมอยากฟังแล้วก็แบบ เหมือนอยากมีปฏิสัมพันธ์อยากจะคุยกันกับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ